ครับ สวัสดีครับ พบกับกลยุทธ์ประจำสัปดาห์นะฮะ ก็เข้าสู่ในช่วงของการประกาศงบนะแบบจริงจังละสำหรับในกลุ่มที่เป็น non-bank นะครับ แล้วก็มีหลายบริษัทจดทะเบียนที่มีการทยอยประกาศออกไปแล้วนะไม่ว่าจะเป็นอย่าง ดี แท็ก ปตท.สผ.นะครับ รวมไปถึงในเรื่องของการประกาศปันผลไปแล้วด้วยนะเพราะฉะนั้นเนี่ยนะครับในสัปดาห์นี้เนี่ยผมก็คงจะโฟกัสหรือว่าให้ความสำคัญกับในเรื่องของตัวงบนะที่จะมีการทยอยประกาศกันออกมานะแล้วก็อย่างในเรื่องของตัวไฮไลท์เนี่ยก็คือในเรื่องของกำไรที่ออกมา มีโอกาสที่จะดีกว่าคาดไหมแย่กว่าคาดไหมนะครับตรงนี้เราจะมีในเรื่องของตัวคาดการณ์เบื้องต้นให้นะรวมไปถึงในเรื่องของตัววันที่จะมีการทยอยประกาศของในเรื่องของตัวงบการเงินของแต่ละบริษัทจดทะเบียนด้วยนะครับก็สัปดาห์นี้เป็นต้นไปเนี่ยก็คงจะพยายามที่จะไฮไลท์เกี่ยวกับในเรื่องของตัวกำไรที่จะมีการทยอยประกาศนะครับแล้วก็อย่างที่เรียนฮะว่าสิ่งที่สำคัญก็คือกำไรดีกว่าคาดหรือแย่กว่าคาดนะหรือว่านะถ้าเราเอาแบบสบายใจนะไม่ต้องมานั่งลุ้นกำไรดีขึ้นแย่ลงก็เลือกตัวที่กำไรเนี่ยน่าจะออกมามีโอกาสพลาดเป้าต่ำนะก็เป็นที่มาฮะของกลยุทธ์นะในสัปดาห์นี้ที่ผมพยายามมองไปถึงในเรื่องของตัวรายละเอียดของหุ้นนะที่จะมีการทยอยประกาศแล้วกำไรมีโอกาสที่จะพลาดเป้าต่ำ นะในที่นี้เนี่ยนะส่วนใหญ่ก็อาจจะเป็นหุ้นที่อยู่ในกลุ่ม สิบ ตัวนะที่ผมเคยคอซื้อไปแล้วนะครับตามรายงานที่เรียกชื่อธีมนี้ว่า Tiger Roaring นะหรือพูดง่ายๆคือเสือคำรามนี่แหละนะครับซึ่งในตัวของหุ้นทั้ง สิบ ตัวเนี่ยนะผลตอบแทนก็น่าจะเป็นไปอย่างที่นักลงทุนเห็นนะครับตั้งแต่ที่คอมาเนี่ยเมื่อวันศุกร์ที่ผ่านมานะศุกร์ที่แล้วนู่นเลยนะครับก็เราเห็นผลตอบแทนโดยเฉลี่ยนะก็ประมาณสัก สองเปอร์เซ็นต์ มีบวกบ้างลบบ้างนะครับแต่ส่วนใหญ่แล้วเนี่ยเวลาบวกบวกได้ดีนะครับหรือว่าได้อัลฟาที่ดีกว่าตลาดโดยรวมอย่างยกตัวอย่าง บี เอช อาร์ ซี แอล นะครับหรือแม้แต่ในส่วนของตัวอย่าง เค ซี อี เป็นต้นนะอันนี้ก็เป็นไอเดียนะสำหรับหนึ่งก็คือหุ้นที่ผมคิดว่าคาดการณ์กำไรรอบนี้เนี่ยโอกาสที่มันจะพลาดเป้ามีน้อยนะครับแล้วก็มองในเรื่องของบางตัวที่อาจจะมีกำไรโอกาสดีกว่าคาดด้วยซ้ำไปนะอันนี้ก็จะเป็นในส่วนของตัวหุ้นนะครับที่หยิบขึ้นมาเป็นตัวอย่างนะเกี่ยวกับในเรื่องของตัวการซื้อหุ้นที่จะเล่นไปกับในเรื่องของการประกาศตัวงบการเงินในรอบนี้นะอันนี้ก็จะเป็นในส่วนของตัวรายงานที่เรียกว่าเป็น tactical play นะที่ออกไปก่อนหน้านั้นนะครับทีนี้ในส่วนของตัวประเด็นที่น่าจะต้องติดตามนอกเหนือไปจากในเรื่องของตัวงบการเงินที่จะมีการทยอยประกาศกันนะในสัปดาห์นี้ผมว่าก็จะมีหลายๆเหตุการณ์หลายๆอีเวนต์นะที่อาจจะต้องตามกันแต่ส่วนใหญ่จะเป็นเหตุการณ์หรือจะเป็นอีเวนต์ในประเทศนะครับยกตัวอย่างเช่นในเรื่องของตัวการเขาเรียกว่าขยายสัมปทานนะไอตัวของรถไฟฟ้าสายสีเขียวจะต่อหรือไม่ต่ออะไรอย่างเงี้ยนะก็คงจะมีประเด็นกันที่ต้องตามรวมไปถึงในเรื่องของตัวแพ็กเกจ อี วี ด้วยนะเดี๋ยวคงจะต้องตามกันในสัปดาห์นี้นะแล้วก็ในส่วนของตัวพวกร่างสัญญานะสำหรับในเรื่องของการประมูลรถไฟฟ้าสายสีส้มนะรวมไปถึงในเรื่องของการประมูลต่างๆที่จะเกิดขึ้นนะนี่ก็คงจะเป็นเหตุการณ์ในประเทศที่ต้องตามกันนอกเหนือไปจากการประกาศในตัวของงบการเงินส่วนในสัปดาห์หน้านะผมคิดว่าในเรื่องของตัวรายงานการประชุมเฟดจะมีน้ำหนักมากขึ้นแต่เดี๋ยวคงจะต้องมาตามกันอีกทีหนึ่งนะแต่ตอนนี้ในสัปดาห์นี้ผมคิดว่า ปัจจัยมหภาคเนี่ยคงไม่ได้มีอะไรที่เป็นลบมากๆนะแล้วก็ปัจจัยในประเทศหลักๆไฮไลท์ก็คงจะเป็นในเรื่องของตัวงบการเงินที่จะมีการประกาศกันครับสำหรับในส่วนของตัวหุ้นที่แนะนำกันประจำสัปดาห์นะสัปดาห์ที่ผ่านมาเนี่ยในส่วนของตัวหุ้นอย่าง อาร์ ซี แอล อันนี้ performance นะหรือว่าผลตอบแทนทำได้ดีสุดนะเกือบ สี่เปอร์เซ็นต์ นะครับรองมาก็จะเป็นอย่างพวกปรึกษาหรือว่า เอส ซี บี เป็นต้นในสัปดาห์นี้นะครับหุ้นแนะนำประจำสัปดาห์จากทีมวิจัยที่คัดเลือกขึ้นมาก็จะมีสามตัวนะก็จะมีในตัวของปตท.สผ.นะ เค ซี อี แล้วก็ตัวของ Advance นะซึ่งจริงๆแล้วเนี่ยอย่างในตัว เค ซี อี กับ Advance เนี่ยก็เป็นหุ้นที่ติดอยู่ในโผสิบตัวนั้นด้วยที่เราแนะนำไปในเรื่องของตัวธีมเสือคำรามอะไรประมาณนี้นะครับก็ฝากเอาไว้นะสำหรับในเรื่องของตัวหุ้นแนะนำจากทีมวิจัยในสัปดาห์นี้นะครับแล้วก็พบกันอีกครั้งหนึ่งในสัปดาห์หน้านะก็คงจะเป็นฤดูที่การทยอยประกาศงบออกมาน่าจะเยอะมากขึ้นละนะเราคงจะต้องมาติดตามกันกับในเรื่องของตัวงบเดี๋ยวผมจะมาสรุปในเรื่องของตัวทิศทางผลการดำเนินงานกันอีกทีนึงครับว่าที่ผ่านไปแล้วเนี่ยนะพอประกาศออกไปแล้วราคาหุ้นตอบสนองอย่างไรแล้วแนวโน้มต่อจากนี้เราจะเอายังไงกันต่อกับไอ้ตัวของงบที่ประกาศไปเรียบร้อยนะจะมีการปรับขึ้นปรับลงอะไรยังไงเดี๋ยวคงจะต้องมาตามกันนะครับในสัปดาห์นี้ก็จะฝากไว้เท่านี้ก่อนนะแล้วพบกันใหม่ในสัปดาห์หน้าครับขอบคุณครับสวัสดีครับ